โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่ สาม ของ Rise of the Tomb Raider นะฮะ มาวิดีโอนี้เนี่ยผมขออนุญาตลดความละเอียดลงหน่อยนะครับ เพราะว่า สอง part ที่แล้วเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช้เวลาอัพนานมากๆจริงๆ ก็เลยครั้งนี้ขอเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วกันเนาะ หวังว่าจะไม่แย่จนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดมันดูแล้วไม่โอเคอย่างไรเงี้ย ก็บอกได้นะครับ ผมก็จะกลับไปเพิ่มเป็นเหมือนเดิมเนาะ แต่มันไม่สะดวกจริงๆนะ ผมรู้สึกว่ามันลำบากกับการอัพมากเลยนะครับ ก็เลยลองดูก่อนแล้วกันเนาะ ไปไปต่อกันดีกว่า อยากเล่นต่อแล้วครับ โอเค ต้องรอโหลดอีกเหมือนเดิมใช่ไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่ไปดูไอ้ reaction ของผมต่อ Justice League แล้วก็ Thor Ragnarok นะครับ อย่าลืมไปดูด้วยนะ เพราะว่าทำเรียบร้อยลงช่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วระหว่างนี้อัปเดตเรื่องอะไรดี เนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงเวลาตอนที่โหลดเกมเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับการคุยเรื่องหนังนะ เพราะไหนๆก็เป็น channel หนังเนาะ เอ่อ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ตามข่าวอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือ Valerian นะฮะ เละเป็นโจ๊กเลยทางด้าน Box Office ไม่ทำเงินเลยนะครับ เละแบบไม่รู้จะเละยังไงจริงๆ เห็นว่าทำเงินไปแค่ สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเองนะฮะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จากทุนสร้างตั้ง สองร้อย กว่าล้านนะ นี่ยังไม่รวมพวกงานประชาสัมพันธ์อะไรทั้งหลายแหล่อีกนะครับ คือ โอ้โห ไม่อยากจะนึกสภาพเลยก็เหมือนจอห์นคาร์เตอร์อะไรเงี้ยเนาะที่แบบว่าขาดทุนเละเทะเลย ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างชอบเลยนะสำหรับหนังเรื่องนี้ ก็คิดว่าไม่น่าจะได้ดูภาคต่อแล้วนะครับ ทางด้านของดันเคิร์กเองเนี่ยก็ทำเงินไปพอสมควรเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะประมาณ ห้าสิบ กว่าล้าน ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับหนังที่ไม่ได้เป็นบล็อกบัสเตอร์แบบซัมเมอร์แบบที่คนชอบดูเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นหนังที่ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ออกแนวดราม่าที่ยังทำเงินได้ดีอยู่นะสำหรับโนแลน เพราะว่าชื่อก็ยังขายได้อยู่เนาะ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอพอดีเลย <coughs> เดี๋ยว โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เพื่อนๆบอกกันมาแล้วนะว่าอยากเล่นแบบเน้นเนื้อเรื่องนะฮะ ผมก็จะทำตามนั้นแล้วกันเนาะ ก็อาจจะเก็บเฉพาะอันนี้มันเห็นชัดๆแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องเก็บบ้างแหละ ไม่งั้นเกมมันก็จะไม่ค่อยพร้อมต่อการต่อสู้กับพวกศัตรูอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เนาะ แต่ก็จะพยายามให้เล่นให้เร็วที่สุดอะ จะได้ไม่เสียเวลามาก ไม่งั้นก็ไม่จบสักที ไป วิ่งไปเลยได้ไหมวะ แบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ย เออ
These ruins here.
น่าสนใจเหมือนกันนะ ว่าแบบมันจะผ่านได้ยากง่ายยังไง
Mongolian.
ถ้าสมมติว่าไม่ได้สนใจอะไรเลย
Trinity.
อะไรวะ
They're here.
เดี๋ยว Climb tree โอเค Climb tree อ๋อ หมี ขอบคุณมาก เป็นสัญลักษณ์ที่ดีเหลือ เกิน
What the hell was that?
ไม่ใช่สัญลักษณ์เขาเรียกว่าอะไร สัญญาณ โอ้ ภาษาไทย อ๋อ คือวิ่งในหิมะ หนาๆ ไม่ได้ โอเค
Survey team, this is Overwatch. Please respond.
Overwatch ไม่เกี่ยว <laughs> มีเพื่อนๆ หลายคน request ให้ผมเล่นนะ
Survey team, please respond.
แต่ว่าผมไม่ชอบเล่นเกม
We got some
multiplayer นะ ฮะก็อาจจะไม่เล่น
interference on that last transmission.
ไหนวะ
We lost contact with a survey team on the southern ridge. Last known point of contact was the Mongolian ruins. Gear up and be ready for orders.
โอเค จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ขออนุญาตเรื่องผมด้วยนะครับ ผมเปียกเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงมา ลงมาทำแล้วหน่อย เพราะว่าอยากเล่น โอเค เจอหมี สู้กับหมี เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้คือห้าม ห้ามโดนไอ้หิมะถูกไหม เฮ้ย เกือบไป ไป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  ต้องกด F หรือเปล่า นั่นไง ไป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  อ้าว กดมั่วไม่ได้เหรอ กดมั่วไม่ได้ โอเค อึช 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 โอเคยัง โอเคยัง ไปเร็ว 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 อ้า ต้องกดตัว C ถูกไหม เอ้ย เออ โคตรเกลียด Quick Time Event เลย เพราะผมกากมาก ชอบกดผิดกดถูก รอดมาได้ไงวะเนี่ย โคตรโชคดีเลย <laughs> ปกติเจอฉากแบบนี้นะโห ตาย สองสามรอบ เฮ้ย รำคาญผม เดี๋ยวต้องไปตัดผมแล้วเนี่ย อ้าว มีฉาก flashback อีกแล้วนะฮะ
<laughs> Lara, refusing to use the door again, I see.
But it's faster this way, Dad.
Come here, <laughs> you little monkey.
Are you going on another adventure?
Yes,
อืม เสียง น่ารักเนาะ
my greatest one yet.
เสียงเด็กอังกฤษนี่มันประมาณนี้
Well, I've decided that I should be your assistant.
ทุกคนเลยนะ
Oh, have you? Well, there's no one I'd rather have by my side. But this business,
อืม
it's too dangerous.
ซีเรีย
Lara, listen to me. Someday you're going to make such a mark on this world. You're going to make me so proud.
อืม สังเกตว่าภาคนี้เน้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างลาล่ากับพ่อเยอะมากเลยนะ
Give me a moment, darling. I need to take this.
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกัน โอ้เสียงเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็เบา ปรับเสียงไม่ถูกแล้วเนี่ย
Got to bind this wound.
Healing resources อะไรอะเก็บอะไรเนี่ย ผลเบอร์รี่เหรอ คืออะไรอะ
Those leaves should stem the bleeding.
อ๋อ
<sighs> Need some kind of bandage.
ใบไม้ สังเกตว่าเกมยุคใหม่นี้จะมีพวก healing เยอะมากเลยนะครับ แบบพวกที่แบบว่าบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เอามาพันแผลแฟบแฟบแฟบแล้วก็หายนะฮะ ก็คือมันก็สมจริงมากขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ยังตลกอยู่ดีอะ แต่ก็อีกอ่ะ มันจะทำยังไงได้เนาะ
An abandoned Cold War installation. What the hell is Trinity doing down there?
เออ ใช่
Good enough.
ไป เห็นไหม พันเสร็จปุ๊บ หายเลย ยืนเลยครับ
More Mongol ruins.
สุดยอด ยา วิเศษ
Looks like the path goes all the way through. <sighs> Got to get past that bear.
Find a way to defeat the bear โอเค คือต้องยังไงก็ต้องฆ่ามันใช่ไหม โห แล้วกากซะด้วย วิ่งครับวิ่ง ไป เน้น เน้น speedrun นะเว้ย เพราะว่าไหนๆเพื่อนๆก็บอกว่าอยากให้เล่นเน้นเนื้อเรื่องแล้ว
Those mushrooms,
เพราะฉะนั้นก็ลุยเลย
they're death caps. I should be able to make a poison.
อ๋อ เห็ดพิษ โอเค ไปไปไปเอาหิมะหนาอีก อึ go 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 เก็บอันนี้ก่อน ไหนๆมันก็อยู่ตรงหน้าแล้ว กระโดดฮึบ หวัดดี แอว กำ โถ ไม่ทันละ มีอะไรแถวนี้ไหม ไม่รู้แล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย <laughs> ไม่กงไม่เก็บอะไรทั้งนั้นอะไปแล้วเว้ย หวัดดีกระต่าย ไม่ฆ่าก็ได้ เออเออเออ จะเจออะไรไหมเนี่ย เสียวจังเลย อ๋อ นี่ไง เห็ด ครบแล้วใช่ไหม แล้วไงต่อ เออ ครบยังเนี่ย สรุป Find cloth for the poison arrow upgrade อ๋อ หาผ้ามาทำหัวธนูแน่เลย อ่า ระหว่างนี้ก็เก็บเก็บเพลินๆนะฮะ พอเห็นมัน เต็มไปหมดเลย
Might be able to make something with all this. Should head back to camp and try.
Where's the camp? โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
These characters look Mongolian,
แอว
but I can't read what it says.
กำ ต้องไปฝึกมองโกเลียนมาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนะ เสียงเมื่อกี้คือเสียงที่มันมีอะไรนะ Secret Tomb อยู่ใกล้ๆหรือเปล่า ไม่ คิดไปเอง ช่างเหอะ <laughs> ปะปะปะ Feathers อ๋อ เก็บรังรังนก นี่ เอากิ้งครับกิ้ง น่าจะโอเคแล้วแหละปะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไอพวกของทั้งหลายแหล่ ไม่เอาเนาะ ไม่เก็บหรอกเนาะ ปะ
No way to pull that down yet.
วิ่งกลับไปแคมป์กันเถอะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันคือไฟฉายดีๆนี่เองอะไอ Objective Beacon เนี่ย Poison Arrow ไหนทำไงเอ่ย Inventory อ๋อ <laughs> Ammunition เอ่อ Poison Arrow ฮะ ได้ได้แค่สองลูกเองเหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะสองไม่รู้อะหน่วยของธนูเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันปะอันนี้คืออ้าว
Need to rest.
อ๋อ โอเค
So cold, so tired.
<laughs> โอเคพักก่อนนะลาล่า เล่นไลน์รอ
No, you listen to me. This discovery is too important. I don't give a damn about my reputation. Don't you dare threaten me. After everything I've done?
นี่ไง
Hello?
พ่ออีกแล้ว
Hello?
Dad, what's happening?
They're fools!
อู
You're scaring me.
้ พ่อโหด พ่ออารมณ์ เสีย
I'm close, Lara. Close to something important. Someday,
อืม
you'll understand.
คือพ่อเขาก็พยายามจะพูดถึงเรื่องพวกนี้แหละ
I don't want to understand.
ครับแต่ว่า
I just want you to stop.
ก็แบบคนอื่นไม่เชื่ออะไร
Be my dad again.
ประมาณนี้ แล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะประมาณนั้น
Sophia, keep moving! Come on, we got him!
อะไรวะเนี่ย เอื้อ อะไรอะลาล่า สองจุดศูนย์เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเหมือนไอ้นั่นเลยอะเหมือนไอ้ตัวใน
Keep running!
Horizon Zero Dawn อะไม่รู้ชื่ออะไรนะ
Go!
เพราะยังไม่ได้เล่น บง ตาย ใช่ไหม ไม่รอดแล้วเงี้ย เรียบร้อยแล้วครับ อาร์ ไอ พี
Run her down!
อ๋อ นี่ไง แล้วมันก็มาเจอแคมป์เรา กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไรเล่นต่อไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ รู้สึกยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนะ <laughs> โอ้กว่าจะจบทั้งเกมนี่สงสัยมี สามสิบสี่สิบ part ซะมั้ง เนาะ เล่นทีละครึ่งชั่วโมงเองอะอย่าบอกนะว่าเราอยู่ในพงหญ้านั้น
All teams report in. What's the situation? Over.
โอ
We found another camp up here.
้ stealth kill โอเค
Fire was still warm.
ทำไงอ่ะ F
They...
ปะตายไปซะ
Command, we're fanning out to pick up the trail.
Come on baby.
Roger that, but it looks like they've retreated. Primary objective is to find...
ตายซะเถอะ เจ้า เรียบร้อย Have a good sleep นะ รู้สึกได้ว่าตั้งแต่จุดนี้ไปน่าจะเริ่มมีการต่อสู้มากขึ้นนะ ว่าแต่ตัวอื่นมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ตัวอื่น คนอื่นมันอยู่ไหนวะ
Ah, shit.
บวกเลยดีไหม อ่ะ
Spread the word. The natives set snares in the clearing. They must have planned for us to pursue.
นี่ ไม่ต้องบวกก็ได้ นี่ Self kill เสียงดังขนาดนี้ยังไม่ได้ยินเลยวะ ไหน คนอื่นอยู่ไหน ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ไหนไม่รู้ อุ๊ย หลบก่อน หลบ เร็ว หลบ เออ ไหนวะ ไฟฉายเร็ว ปึ๊บ เก็บอันนี้ก่อน ระวังรอ <laughs> ระวังรอ ฮึบ ฮึช ไว้ ไว้ไว้
Get on the radio, see if you can raise the facility.
ไว้ โอ้เฮ้ย
Last signal we got said they were under attack, then nothing.
เดี๋ยวนะ
That was just a few minutes after the natives hit us outside the ruins.
เฮ้ย อันนั้น มันมีของอยู่อะ ที่วิ่งวิ่งอะเออ ช่างมันเถอะ เฮ้
Then they retreated away.
ย ไปไหนแล้ววะ
This was a coordinated feint.
บวกเลยอย่างเงี้ยเนาะ
They're trying to spread us out.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Intel crew fucked this up. These aren't peasants.
They knew to go straight for the comms array as soon as we showed up.
โอ้ บวกแม่งเลยวะ
Shit. We're gonna need counterinsurgency protocols. It'll blow the timetable. Constantine's not gonna like this, but it's better than getting picked off in the dark.
ไหนนี่ไง ยิงแม่งเลย อืม ยิงแม่งเลย ไหนใครอีก เฮ้ย มันมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว มีตรงนู้นอีกคนนึง นี่อ่ะ เฮ้ย ทำไมวันนี้แม่นยังวะ <laughs> ได้ยูฟู
Incoming! We're under attack!
โอ้ย เฮ้ย มืดอีกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่ากาก อืม เฮดช็อต อ่ะ หมดยัง หมดยังไม่รู้อะ ช่างมาเถอะเนาะ อ่ะ ไหนๆของมันก็อยู่ตรงหน้าแล้วเก็บสักนิดนึง
We're gearing up.
อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากอ่าน
I was on the first flight to Siberia to secure the old Soviet installation now.
ก็ พอสเอาเองนะครับ ผมขอ อนุญาตข้ามไปเลย
More arriving.
เอ่อ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เรากลับมาที่เดิมแล้วนี่หว่าที่เจอหมีเมื่อกี้ เดี๋ยวขอทำความพร้อมแป๊บ เฮ้อง่วงนอนแล้ว <laughs> ง่วงนอนแล้วตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ง่วงที่ง่วงไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นมาดูแมนยูเฮ้ออะไรอะไร
Damn, it's still there.
อ๋อหมี เดี๋ยวนะ แล้ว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 สู้ยังไงอ่ะ Defeat the bear. Where is the bear though? อยู่ในนี้ใช่ไหมเออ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  แหว แหวไฟฉาย ทำงานหน่อยไฟฉาย โอ้ไฟฉายไม่ช่วยเลยอะ เดี๋ยวนะคือมันต้องใช้ไอ้ธนูพิษอะไรนั่นใช่ไหมแล้วมันแล้วมันใช้ยังไงอะ กดตรงกลางป่าวะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวก็รู้เองแหละเนาะ เออกลัวกลัว กลัว
Too cramped to fight.
Exactly.
Better to draw it out.
อยู่ไหนอยู่ไหน ไหวไหว โอ้ยเหี้ย เอาวิ่งก่อนแล้วครับวิ่งก่อนแล้วครับอ้าย
Bought some time.
เย่ตายยังยังยังไม่ตายยังไม่ตายอ้า อะไรวะ <laughs> ทีเดียวตายเลยเหรออะไรวะ <sighs> ก็เมื่อกี้ยิงตั้งหลายรอบนึกว่าจะรอดแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้คือมันจะออกหรือยังยังใช่ไหม กลัวนะเนี่ยไม่ใช่ไม่กลัว
Too cramped to fight.
เออเก็บไปแล้วใช่ไหม
Better to draw it out. Bought some time.
ไปก่อนแล้วโว้ย จะมายัง จะมายัง เย่ <sighs> คือเป้ามันก็ใหญ่นะแต่แบบมันตื่นเต้นไง อืม เร็วๆหน่อย โอเค ผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่า ก็ตายรอบนึงแล้วแหละ ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาเหอะเนาะ อย่างที่บอกอะ ไม่ ไม่ใช่เป็นคนที่เล่นเกมเก่งอะไรมาก เก็บของ เก็บของ มีของให้เก็บก็เก็บ อู้ จะมีปืนแล้วดีจัง อ่ะ เก็บให้หมดครับ เก็บให้หมด
I have learned all I can from the carnage inside the Prophet's tomb.
อ่ะ อ่านเอา เองนะครับ ผม มีอะไรไหมในแถวนี้ หมดแล้วนะ โอเค เปิด ครึ่งชั่วโมงยังเนี่ย คือเรื่องของเรื่องคือกลัวไฟล์มันใหญ่ไง <laughs> เน็ตบ้านก็กากเหลือเกิน อ้าว อ๋อเออ ลืมไปว่ายังอยู่ไซบีเรีย เดี๋ยวนะ อู้ ดูดี ดูไฮโซ อันนี้ขึ้นได้ไหมอ่ะ อ้าว เอฟ ยู
Damn it!
เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ตอนนี้ขอจบที่ตรง ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะนอนแล้วครับ ง่วงเหลือเกิน เมื่อเช้าตื่นมาดูบอล ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะฮะ ที่ยังติดตามกันอยู่ ถ้าเกิดยังดูมาถึงตอนนี้นะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อ้าว กดปิดกล้อง